สวัสดีค่ะ Oyjaisapailooktungไม้แล้วจ้า วันนี้อยากกินซาลาเปาค่ะ ค่ะ มาลองทำซาลาเปากับ Oyjaisapailooktungกันค่ะ มาค่ะ ส่วนผสมง่ายๆเลยค่ะ ผสมยีสต์นมอุ่นแล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ จากนั้นพักไว้ห้านาทีให้ยีสต์ทำงานค่ะ จากนั้นก็แป้งสาลีกับผงฟูค่ะ ร่อนรวมกันค่ะ ค่ะ นำส่วนของยีสต์นะคะ มาผสมกับแป้งค่ะ ตามด้วยน้ำมันพืชค่ะ คนแค่พอเข้ากันค่ะ จากนั้นเราจะมานวดต่อด้วยมือค่ะ ประมาณห้านาทีนะคะ หรือจนกระทั่งแป้งไม่ติดภาชนะ แล้วก็ไม่ติดมือค่ะ ก็นวดแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะ นวดไม่นานค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็มาพักแป้งค่ะ พักไว้สักประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือขึ้นสองเท่าค่ะ ค่ะ อ้อยก็มีไส้เกาลัดที่กวนไว้แล้วนะคะ ค่ะ ก็มาปั้นรอไว้เลยค่ะ ค่ะ แป้งก็ขึ้นเป็นสองเท่าแล้วนะคะ ค่ะ จากนั้นก็ไล่อากาศออกนะคะ อ้อยจะแบ่งแป้งเป็นสองส่วนนะคะ จากนั้นมาแบ่งเป็นก้อนละแปดลูกค่ะ คนไกลบ้านค่ะ อยากกินอะไรก็ต้องหัดทำค่ะ <laughs> ทำเป็นไม่เป็นก็ต้องเนี่ยค่ะ ลองผิดลองถูกไปค่ะ ดีต่อใจค่ะ วันนี้ค่ะ ได้กินแล้วค่ะ แล้วก็มาปั้นเป็นก้อนกลมๆค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาพักแป้งอีกสักประมาณสิบนาทีนะคะ ค่ะ พอครบสิบนาทีเราก็จะมาห่อซาลาเปากันค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ จากนั้นเราลดไฟให้เป็นไฟกลางค่ะ ใช้เวลาหนึ่งประมาณสิบสองนาทีค่ะ โอ้ย สิบสองนาทีนะคะ ก็ หมอเล็กค่ะ ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ สี่ลูกนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูไส้ข้างในกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง นี่ หอมอร่อยจ้า ได้กินแล้วเด้อซาลาเปา อ้อยใจสะใภ้ลูกทุ่งจ้า ซาลาเปาคนไกลบ้านค่ะ